สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel คลิปนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ เกี่ยวกับประกาศกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเรื่องแก้ไขประกาศรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป เนื่องจากว่าคลิปแรกนะครับก็จะมีการประกาศของการรับสมัครพนักงานราชการทั่วไปของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ตามประกาศฉบับนี้นะครับ ลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนางสาวบุภาเรืองสุดอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เป็นการประกาศค่าธรรมเนียมนะครับ โดยเฉพาะข้อ สามจุดสาม จากเดิม ค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งประกอบไปด้วย ค่าธรรมเนียมสอบจำนวน สี่ร้อยยี่สิบ บาท และค่าธรรมเนียมธนาคาร รวมค่าบริการทางอินเทอร์เน็ตจำนวน สามสิบ บาท แก้ไขตามประกาศฉบับนี้นะครับ แก้ไขเป็น ค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบจำนวน สี่ร้อยสามสิบ บาท ก็ลดลงไป ยี่สิบ บาทจากเดิมนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยค่าธรรมเนียมการสมัครสอบจำนวน สี่ร้อย บาท และค่าธรรมเนียมธนาคารรวมค่าบริการทางอินเทอร์เน็ตจำนวน สามสิบ บาท ก็คือลดค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบจาก สี่ร้อยห้าสิบ บาท เหลือ สี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ ตามประกาศฉบับนี้เมื่อลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ